ครั้งแรกของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เร่ง upskill เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เป็นนักส่งเสริมการตลาดออนไลน์ DIProm Online Marketeer เสริมทัพแกร่งผู้ประกอบการ SME ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ผ่านการสัมมนากับวิทยากรมากด้วยประสบการณ์ กรกฎาคมนี้เตรียมพบกับ กิจกรรมนักส่งเสริมการตลาดออนไลน์ DIProm Online Marketeer สนับสนุนการจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์ให้แก่วิสาหกิจชุมชนและ SME ผ่าน Facebook Page DIPROM Station ห้ามพลาดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ชมไลฟ์สด การขายสินค้าผลิตภัณฑ์ของเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และพบกันที่ Facebook Page DIPROM Station กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม